ดุเลยเน้นช่วงล่างครับ คะนองศึกวันนี้เน้นช่วงล่างเป็นพิ
ใหญ่แค่สิบบาทพร้อมด้วยเอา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 ตอนนี้ชมกันต่อครับโอ้ยยกสาม
มา โดนหมัดมาโดนหมัดชะงักไปเลยเนี่ยโอ้ยก้านคอครับก้านคอหล่นเลยครับ
โอ้ย โอ้โห ไปเลยครับเพชรดำต้องนับแล้วครับเป่าโด่งครับวรศักดิ์พัฒนิคำนับห้า หกเจ็ดแปดไปต่อครับมาลุ้นกันแล้วครับนาทีทองของคะนองศึก
โอ้ อุ้ย
เป็นนาทีวิกฤตของเพชรดำครับบวกแล้ว
โอ้ฟื้นไม่ฟื้นครับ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 
โอ้ย น่าหวาดเสียวดูครับคะนองศึกพอได้นับแล้วผ่อนเกมครับเพชรดำเดินบ้างโอ้โหไม่รอฟื้นครับเพชรดำครับลุยแหลกเลยครับ
โอ้ โอ้โหต่อยเขามีอาการในช่วงต้นนะครับและโดนก้านคอครับอ้าว มาปักหลักปักหลักแลกกันต่อครับ
โอ้ โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับเพชรดำมาโมโหโมโหแล้วครับคุณติ๊บ
โอ้โห ฝืนแต่ว่ามีตำหนิแล้วครับโดนนับไปแล้วครับต้องดูครับให้เพชรดำคืนสติมาก่อนครับตอนนี้นี่เริ่มดีขึ้นแล้วครับ เปิดเกมเดินลุยต่อครับ ไม่มีอะไรจะเสียครับเพชรดำแม่ทิ้งไพ่เลยครับแลกบัตรเอ้าแม่ต่อยหน้าสะบัดเอ้าโดนเหมือนกันเอ้ายังไงครับโอ้ย
อุ้ย โอ้ย โอ้ย เมา
เมาเมาเรียบร้อยไหม
เมาศอก อุ้ย
สับศอก บวกเข้าไปแลกไป
บวกกันบวกกันเอาบวกกันยัด
โอ้ย โอ้โหดูครับ
โอ้ คนละเมาคนละเมาครับใครอยู่โอ้ยศอกหมัดอีกทีหมัดอีกทีเอาอยู่อยู่ไม่อยู่ยัดเข่าเข้าไปยัดเข่าเข้าไป
ดูแต่โอ้ยโอ้โห เอ้ย หล่นไม่หล่นใครจะไป ใคร โอ้โห
ยัดเข่าเข้าไปยัดเข่าเข้าไปตอนนี้อาการไม่ดีโอ
โอ้ย ไม่รอดไม่รอดเรียบร้อยโอ้โห
้ย
โอ้โห เหลือเชื่อครับโดนนับครับกลับมาได้นับอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
เรียบร้อยครับโอ้โห สุดๆครับเพชรดำไก่ย่างห้าดาวครับโอ้โหเสี่ยโบ๊ทสะใจครับกระโดดขึ้นไปบนเวทีครับ สุดจริงๆครับ
โอ้โห เหลือเชื่อครับโดนนับก่อนกลับมาชนะน็อกครับ โอ้โหยกสามครับ เพชรดำชนะน็อกครับ ยกเดียวกันครับ
โอ้โห
นี่ครับภาพช้าคุณติ๊บ
โอ้โหอึ้งครับคุณบอลเองก็อึ้งเหมือนกันครับกับผลการแข่งขันที่จบลงไปเมื่อสักครู่ครับ
โอ้ ครับ
เป็นช่วงเวลาสั้นๆนี้ครับจังหวะโดนเตะก้านคอครับเพชรดำเมาครับเมาแล้วก็ต้องทิ้งตัวลงไปแล้วครับยืนไม่อยู่ต้องนับ แล้วมาดูจังหวะเพชรดำเอาคืนครับโอ้นี่จังหวะโดนก้านคอโอ้โหเต็มกรามครับคุณบอล
ครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่ครับมาเหมือนไปกระตุ้นต่อมโมโหรุ่นพี่เลยครับ
นี่ครับ
โอ้โหนี่ครับมาแล้วก็ปลายยกครับโอ้เพชรดำมาเอาคืนแต่ว่าชุดนี้ถ้าเกิดว่าเร่งไม่ผ่านนี่ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ
แม่ แม่แต่ว่าเป็นความโชคดีของเพชรดำครับจังหวะเร่งแล้วทำได้ครับประกอบทางด้านของคะนองศึกมาพลาดโดนครับแล้วมีอาการครับดูครับเพชรดำมาชุดใหญ่ครับ แล้วก็ปิดเกมไปเลยครับโอ้โหเหลือเชื่อมากๆครับ
โอ้โหนี่ครับ มาคู่นี้นี่มาแฟนๆนี่ปรบมือกันเกลียวเลยครับ โอ้โหยอดเยี่ยมทั้งคู่ครับ
อือหือ สุดจะบรรยายครับนี่แหละครับผลงานคุณภาพครับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองครับสนั่นเวทีแล้วก็สนั่นทางหน้าจอทีวีช่องทรูฟอร์ยูหมายเลขยี่สิบสี่พร้อมกันทั่วประเทศครับ
โอ้โหนี่ครับ มาสับ